กระทรวงกลาโหมจีนประกาศเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2565 ว่ากองทัพจีนอยู่ในสภาวะพร้อมรบและเตรียมปฏิบัติการทางทหารโดยมีเป้าหมายเพื่อตอบโต้การมาเยือนไต้หวันของนางแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานอกจากนี้กองบัญชาการยุทธฝั่งตะวันออกของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนยังระบุว่าจะมีปฏิบัติการทางทหารร่วมกันใกล้อาณาเขตของไต้หวันโดยเริ่มตั้งแต่คืนวันที่ 2 สิงหาคมเป็นต้นไปโดยปฏิบัติการซ้อมรบครั้งนี้จะรวมถึงการซ้อมรบร่วมกันทางอากาศและทางทะเลในบริเวณทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ของไต้หวันการยิงอาวุธจริงในระยะไกลที่ช่องแคบไต้หวันและการทดสอบขีปนาวุธในทะเลฝั่งตะวันออกของไต้หวันอีกด้วยค่ะขณะที่ตอนนี้มีรายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนว่าสำนักงานศุลกากรแห่งชาติของจีนได้ออกแถลงการระงับการนำเข้าสินค้าหลายรายการจากไต้หวันได้แก่ผลไม้ตระกูลส้มปลาสีกุลและปลาดาบเงินแช่แข็งจากไต้หวันโดยจะมีผลทันทีขณะที่กระทรวงพาณิชย์ในกรุงปักกิ่งออกแถลงการเรื่องการระงับการส่งออกทรายให้แก่ไต้หวันอย่างไม่มีกำหนดอีกด้วยค่ะด้านสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนยังประกาศการดำเนินการทางวินัยกับมูลนิธิ2แห่งของไต้หวันได้แก่ไต้หวัน Foundation for Democracy และไต้หวัน International Cooperation and Development Fund โดยห้ามบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลของแผ่นดินใหญ่คบค้าสมาคมและทำธุรกรรมอีกด้วยในอีกด้านหนึ่งนายหวังอี้รัฐมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวย้ำว่าการเยือนไต้หวันของนางแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐถือเป็นการกระทำที่อันตรายอย่างโจ่งแจ้งละเมิดหลักการจีนเดียวและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่นักการเมืองของสหรัฐเป็นตัวปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนแต่ยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์ครั้งนี้บ่งชี้ชัดเจนว่ารัฐบาลวอชิงตันคือผู้ทำลายสันติภาพอย่างแท้จริงทั้งสถานการณ์ที่ช่องแคบไต้หวันและเสถียรภาพของภูมิภาคพร้อมทั้งเน้นว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนค่ะ